นะคะ ในกรณีที่หน่วยงานได้มีการขึ้นร่างเอกสารนะคะ ร่างเอกสารประกวดราคา หน่วยงานอาจจะต้องมีความซับซ้อนนิดนึงเนาะแตกต่างจากกรณีไม่ขึ้นร่างนิดนึงนะคะ ก่อนอื่นก็คือเข้าไปที่ขั้นตอนของการทำงานในโครงการก่อนนะคะ จากนั้นนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ เข้าไปที่ขั้นตอนที่3นะคะ การจัดทำเอกสารประกวดราคา เมื่อเราเข้ามาที่ขั้นตอนที่3แล้วอะค่ะ จะเห็นได้ว่าเมนู3ลำดับนี้อะค่ะ มันแตกต่างจากกรณีที่ไม่ได้ขึ้นร่างวิจารณ์เนาะ วิธีการก็คือนะคะ ให้ท่านกดที่ประวัติการประกาศร่างนะคะ จากนั้นนะคะ ระบบจะขึ้นนะคะ ประวัติของการประกาศตัวร่างที่รับฟังคำวิจารณ์ขึ้นมานะคะ ให้คลิกที่รายละเอียดข้างหลังนะคะ ระบบจะแสดงตัวอย่างของรายงานขอซื้อขอจ้างนะคะคำสั่งแล้วก็พวกเอกสารต่างๆนะคะ ให้คลิกตรงดูรายละเอียดเอกสารค่ะ จะเห็นได้ว่าพอเข้ามาที่ดูรายละเอียดเอกสารแล้วอะค่ะ ก็จะขึ้นเมนูเหมือนกันเลยนะคะ กับกรณีที่ไม่ได้ขึ้นร่างวิจารณ์นะคะ ก็ให้กดที่รายละเอียดแก้ไขตรงเมนูแต่งตั้งคณะกรรมการนะคะ ในขั้นตอนนี้อะค่ะ นอกจากการจะเปลี่ยนแปลงรายชื่อคณะกรรมการตรวจรับพัสดุได้แล้วเนี่ย คณะกรรมการพิจารณาผลก็เปลี่ยนแปลงรายชื่อได้เช่นกันนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้อยู่ระหว่างประกาศเชิญชวน ยังไม่ได้มีการพิจารณาผลนะคะ แต่ถ้าขั้นตอนไหนที่ผ่านพ้นไปแล้วอะค่ะ จะเห็นได้ว่ามันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ปุ่มเปลี่ยนแปลงจะไม่ขึ้น นะคะ ถ้าอย่างนั้นจะยกตัวอย่างในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงคณะกรรมการพิจารณาผลแล้วกันเนาะ ก็กดที่เปลี่ยนแปลงค่ะ จากนั้นเหมือนกันเลยค่ะ ก็คือให้เลือกสถานะนะคะ จากคงเดิม ให้เปลี่ยนเป็นยกเลิกนะคะ ในรายชื่อคนที่เราต้องการยกเลิกนะคะ จากนั้นกดบันทึกแล้วกดตกลงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เพิ่มรายชื่อคนใหม่นะคะ จากนั้นกดบันทึกนะคะเลือกตำแหน่งก่อนนะคะ เป็นประธาน แล้วกดบันทึก แล้วกดตกลงนะคะ จากนั้นนะคะให้กดสถานะของนางสาวคนสวยก็จะเป็นสถานะเพิ่มใหม่นะคะ จากนั้นให้เรากดบันทึกอีกครั้งหนึ่งแล้วกดตกลงนะคะ แล้วก็ไปเมนูถัดไปก็คือจัดทำตัวร่างคำสั่งแต่งตั้งนะคะ ก็จะเป็นระบบก็จะดึงข้อมูลมาให้เลยค่ะ เป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงการแต่งตั้งคณะกรรมการพิจารณาผลการประกวดราคา เนื่องจาก มีคำสั่งย้าย ข้าราชการนะคะ แล้วก็กดบันทึกนะคะ แล้วกดตกลง จากนั้นไปขั้นตอนที่2ค่ะ ระบบก็จะโชว์ตัวคำสั่งแต่งตั้งขึ้นมานะคะ เป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงคณะกรรมการพิจารณาผลนะคะ ยกเลิกนางเพ็ญศรีนะคะ เปลี่ยนเป็นนางสาวคนสวยเนาะ จากนั้นกดบันทึกค่ะ แล้วก็กลับสู่หน้าหลัก ปุ่มบันทึกวันที่เลขที่จะขึ้นมานะคะ ให้เรากดบันทึกวันที่เลขที่นะคะ ก็ให้บันทึกเลขที่คำสั่งค่ะ แล้วก็วันที่นะคะ แล้วก็วันที่อนุมัติคำสั่งวันที่หัวหน้าลงนามนะคะ แล้วกดบันทึก แล้วกดตกลงค่ะ บันทึกข้อมูลเรียบร้อยนะคะ แล้วก็กลับสู่หน้าหลัก จะเห็นได้ว่านะคะจะมี ประวัติการเปลี่ยนแปลงของคณะกรรมการพิจารณาผลการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ขึ้นมานะคะ ตรงนี้แล้วก็สามารถเข้าไปดูได้ว่าได้มีการเปลี่ยนแปลงคำสั่งเมื่อวันที่เท่าไหร่นะคะ